พลพรรคเกรียนลงสนาม หน้าสะบัดไปเด้
เอ้า เพื่อนสวินฟ้าแตก
ตัวมาลีขี้ฟัน ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
สาใส่เก้า
แขนโง่โง่
เก้าสามเก้าสี่เลยหนึ่งนาที พี เอ็กซ์ อะ ระวังด้วยเก้าสามเก้าสี่เลยเว้ย
ตัวมาลีขี้ฟัน ง่วงหรือไงครับ
เซตละห้าสิบบาทครับสองเซตเก้าสิบครับ สามเซตร้อยยี่สิบครับ
ตัวมาลีขี้ฟัน
ขายเซตห้าร้อยครับขายเซตห้าร้อย บาทอะเอานิ้วห้าร้อยเก่าไป
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ ลูกแขนโง่โง่
หนีละ
สะใจวัยรุ่น
แตกปืนตัว
ให้หัวพี่เขียว
โอเคทิ้งเลยทิ้งเลย
มัวมาลีขี้ฟัน
มาปะ ลากมา
คิวคิวเฮ้ยมันจะ
เติมอะไร กดแม็กไว้ยัง
สวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปนั่งเลย
เอ๋
ชมอยู่เว้ยเยี่ยมเยี่ยม
ลงแล้วเซฟโซนตึก
ง่วงหรือไงครับ หน้าสะบัดไปเด้ มัวมาลีขี้ฟัน
แดงได้ไหมล่ะเออ เออได้อย่างนี้หน่อย ห้าสิบบาทวะ แดงอีก เหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
เรื่องแล้วพี่คิว
เอาไปยัง ไปไหนแล้ว
นี่หน้าผมมันเอาปืนลง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปเด้
พี่พี่กดแม็กอยู่ ไหวแล้ว
มือแล้วพี่จะตายแล้ว บุกเอาบุกยิง ตรงนี้บุกจะตายแล้วเจ็บแล้วเอาหุ่นยนต์เอาหุ่นยนต์นะ
ตัวไหนออโต้
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ หลังก็ยิง
หลังยิงอีก
เอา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 เดี๋ยวดิมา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  ไม่ดีเท่าไหร่ละ
โอ้โหตายว่ะโดนหลัง
ยิงต่อยิงต่อ มือแล้วหุ่นยนต์แตก
มาลีขี้ฟัน
ยิงต่อพี่ มือแล้ว
ห้าร้อยสองตัว ตายไปดีกว่าตาย
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
คนเดียวกูแทงอยู่
หลังไป
กูเปิด
หลังตึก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 
สองตัวสามตัวพันสามตัวเอาสามตัว เอาสามตัว เอาสามตัว
หัวหนึ่งคิว
แตกหนึ่ง
ไปเด้
เอาต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยว
คิวไม่ได้หัวมา
โอเคนาทีนาทีนาทีไปเลย นาทีจะออโต้ดิ้งสองรอบแล้ว มือเดียวแตกกูได้
มาลีขี้ฟัน
ผมยิงตัวเก็บของอยู่
ไอ้โจยิงกูคอง
นี่นะของจริง
เกมนี้อีกหรือว่า หรือว่าพอ
หน้าสะบัดไปเด้
อันนี้อันนี้โดนมาถึงครับถึงกำไรแล้ว
โดนอยู่
โดนอยู่ ตามเท่าไหร่
ยิงยิงยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้วิ่งอยู่ สวยสวยวิ่งอยู่ เป็นสามเป็นสาม
นี่สามเต็มเลย
ไปเด้
แตกแตก
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
ไหม
ที่นี่ใครเนี่ยเก็บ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 ไปเก็บไป
อุ้ยหัวสองไม่ตาย รอรอไปนึงไอ้เหี้ยของไอ้นี่เกิน
มาลีขี้ฟัน
โดนกูดีกันเจ้า
ที่ซื้อของปะ อะไรนะ ซื้อรหัสมาเหรอ แม็กเองกดได้ปะแม็กกี้
ทำไมแขนไม่ลง
พันดอลลาร์เนี่ยเก้าโมง
ฟันให้ยับ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
วัวมาลีขี้ฟัน
ผมขอปืนได้ไหมพี่ ผมขาดปืนพี่ผมแต่งหัวตัวพี่ผมขอปืนขอปืน แลกก็ได้พี่แลกก็ได้แลกก็ได้ แลกแลกแลก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูคุณนะกูคุณนะ
ทำได้เลยฮะทำได้เลยทำได้เลยทำได้เลยพี่อาร์มทำอยู่
หน้าสะบัดไปเด้
คนที่เหมือนก็คือพี่ป้องกับพี่อาร์ม
เต้นท่าไหนวะ ไม่บอกเดี๋ยวเขาดูในคลิปเอา
รู้เลยสัตว์
ทุกคนจำด้วยว่าโดนหนึ่งทีแล้ว
ตีห้าคน
อะไรอะไรอะไรอะเอาแล้วเหรอ เฮ้ยขอให้ตีกี่ทีวะทีกันก่อน ห้าคนห้าคนเมื่อกี้เยี่ยรวมหมดแม็กเลย
ผมใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยไอ้มิก
กำลังม้วนกำลังม้วนกำลังม้วน
โอ้ยเยี่ยนานเกินเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ม้วนอยู่พี่แป๊บนึง
คนความมืดไม่ได้แล้ว มันมืดด้วย มันไม่ใช่เวลานอนกูตอนเนี้ย
ผมเสร็จแล้วครับ
อ่าเปิดตาได้ยังอ่ะ
เปิดตาได้เลย
กินไก่อร่อยจังเว้ยง่วงนอนหน้าสะบัดไปเด้ทำได้ดีป่ะทำทำกินได้ป่ะ
กินได้อร่อย
เขียววางอยู่นี่เลยไปเตย
หมดแล้วโอ้โหโอ้กูเจอโอ้นึงนะกูเจอตัวห้าพันห้าเผาใช่แล้วโอ้บกด้วยเดี๋ยวแล้วไงเอาดีอะไหวปะวะ
ไหวเปล่าว่าจำเดือนใส่ของไม่หยุด
ไหวปะกลัวกลัวกลัวพี่กลัวไม่ไหวพี่ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหวไม่ไหว
นี่มึงทำไมอ่ะ
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหวไม่ไหวกลัวกลัวกลัว
ครับคิว
มันคือเซตแรก
สามตัว
มีเฮียบานั้น
หน้าผมพี่หน้าผม
บาบาลินกับไอ้เฮียนั่นแหละ
พี่ต้องหน้าผมพี่ต้อง
ต้องไปตีก็ต้องไป
ติดโปรเจกต์กับรับตี้ไม่ได้เฮีย
พี่มันอะพกพันพกพันอะไม่ใช่พี่ ไม่รู้ใครเย็นเจ็ดแปดเก้าเลย
มัน มันบอกมันบอกมันเปลี่ยนไปป่ะน่ะ
โอเคไป
จังไรแมนนี่เป็นไงกันนี่วะ
พี่ต้องเอาไปแปดคืนไปเดี๋ยวผมชุดเดียว
ไอ้โน่อย่าปิดจอโน่
เฮียปล่อยกูตาย
ไม่มันไม่มีอะไรแล้วไง